คำแนะนำอีกหนึ่งข้อครับ คือมีกำลังในการทำให้จิตมันนิ่งได้เร็ว แต่คือมันก็หลุดบ่อยมาก แล้วควรจะทำยังไงต่อไปครับ
มองว่ามันเป็นธรรมดา จิตไม่ใช่ของเรา เบื่อไหมล่ะฝนตก ทำยังไงดีครับฝนมันตกเรื่อยๆก็กางร่มสิ ทำยังไงดีครับจิตมันเกิดดับเรื่อยๆมันไม่ยอมเป็นไปตามอำนาจของผมเนี่ย ก็มีปัญญาสิเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา ใช่ไหม พอเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่รำคาญมันไง มันจะไปเกิดอกุศลมันจะไปเปลี่ยนแปลงมันจะไปเป็นอะไรก็ ดูซะมันตลกดีมันก็เป็นของมัน เราเห็นแดดออกฝนตกยังไม่เห็นบ่นเลยใช่ไหมถ้าบ่นแสดงไม่รู้จักธรรมชาติตามความเป็นจริงใช่ไหมมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้น การที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วโยมมีปัญญาอย่างเนี้ย เรียกว่าโยมเห็นตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นอวิตถตา จะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น และมันเป็นอนัญญถตาคือมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น และมันจะเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น นี่ มันเป็นเช่นนั้นเอง นะ
กราบขอบพระ